จีด้าเราไปห้องน้ำกันเถอะ
ไปกันเถอะ
โรงเรียนวัดศรีรัตนาราม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุขาดีมีความสุข โรงเรียนวัดศรีรัตนารามมีสุขาทั้งหมด 6 ห้อง แบ่งเป็นสุขาหญิง 2 ห้อง สุขาชาย 2 ห้อง และสุขาครู 2 ห้อง มีการปรับปรุงซ่อมแซมให้พร้อมใช้งานเสมอค่ะ
มีการปฏิบัติตาม 5 ส คือ สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงามค่ะ
ว่าตามกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายการศึกษา และแนวทางการขับเคลื่อน นโยบายสุขาดีมีความสุข เสริมสุขภาพและปลอดภัยค่ะ
และได้เห็นถึงความสัมพันธ์ของการมีห้องน้ำสะอาด ปลอดภัยและเพียงพอต่อการใช้สอย และนี่ก็เป็นไปตามหลัก 5 สค่ะ
สะอาด ห้องน้ำของโรงเรียนเราสะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีแหล่งสะสมเชื้อโรค ไม่มีแสงเพียงพอ ไม่มีกลิ่น ไม่เฉอะแฉะ แล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุภายในห้องน้ำครับ
โรงเรียนของเรามีห้องน้ำทั้งแบบชักโครก และแบบนั่งยอง
เฮ้ย สบายจังเลย กลิ่นก็หอมหอม
และยังมีอ่างน้ำที่สะอาดและสวยงามและเพียงพอสำหรับการใช้งาน
โรงเรียนของเราคุณครูและนักเรียนสามารถเข้าห้องน้ำเดียวกันได้ สะดวก สะอาด และปลอดภัย เป็นคุณภาพขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับและสบาย ทุกครั้งเมื่อได้เข้า โรงเรียนของเรามีทั้งอ่างล้างมือ และเจลล้างมือ แถมโรงเรียนของเรานะคะ ยังมีกระดาษสำหรับห่อผ้าอนามัย แบบรียูสและไร้สารปนเปื้อนค่ะ อ๋อ ขาดไม่ได้เลย ถังขยะในห้องน้ำไว้ทิ้งขยะสำหรับสกปรกได้อย่างสบายใจ
สวยงาม ห้องน้ำโรงเรียนเรา มีความสวยงาม มีกระจกที่ใสสะอาด และไม่มีคราบน้ำให้กวนใจ อ๋อ และยังมีน้ำหอมปรับอากาศที่ทำให้อากาศสดชื่น และเมื่อมีปัญหาไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ปัญหาเกิดปุ๊บ แก้ปั๊บ เพราะเรามีกล่องรับฟังความคิดเห็น
มีทั้งแบบเขียนปัญหาแล้วใส่กล่อง หรือเด็กยุคเรา ทุกอย่างต้องเร็ว แบบออนไลน์ก็มีนะ
เลี้ยวขวาที่สองข้าง ทำได้นะ นุชไปเข้าห้องน้ำกันไหม ไปสิไปสิ นุชเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เพื่อนๆก่อนจะเข้าห้องน้ำต้องถอดรองเท้าแล้วก็ใส่รองเท้าแตะก่อนด้วยนะคะ ห้องน้ำสะอาดหอมมากเลยหนูชอบห้องน้ำ Watsrirattanararm จัง
มีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้าห้องน้ำโรงเรียนวัดศรีรัตนารามครับ
พอได้เข้าห้องน้ำรู้สึกกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ได้กลิ่นเหมือนดอกลาเวนเดอร์เลย
สุขาดีมีความสุข สะอาด สะดวก สบาย สุขาลักษณะ และสวยงาม ต้องที่นี่ โรงเรียนวัดศรีรัตนาราม
สุขาดีมีความสุข Happy Toilet โรงเรียน Watsrirattanararm สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย